โดยใช้วิธีใช้เกลือนะครับ แค่เกลือ เกลือเท่านั้น เกลือเท่านั้นนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูญาติพี่น้องกันนะครับ ญาติพี่น้องมากิน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
รับชมเนื้อหน่อกันเพียบเลยครับ โอ้ย มีแต่คนหล่อๆสวยๆครับ เต็มที่
กาวมองกาวมอง
ดูมีคนหล่อๆสวยๆครับ
พูดอะพูดอะเอ้า
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ครับ
เออดอกไม้แบบว่าบางคนตัวนึงอ่ะ
อ๋อ ดูแล้วครับ ดูแม่ครับดูแม่แล้วก็มีย่าด้วยครับอ๋อ มากินเนื้อหนอกของเชฟโบเชฟโบนะวันนี้
ชัดๆแน่เนยนะ
เชฟโบเชฟโบจะทำให้กินครับ แล้วเราก็วันนี้ทำแล้วทำข้าวต้มด้วยครับอ๋อทำข้าวต้มด้วย
แม่แล้วแนะนำนี่
แม่ครับข้าวต้มนี้มันทำยังไงครับแม่ครับ
อันนี้เขาเรียกข้าวต้มหัวงอกตามภาษาบ้านเรานะ
อ๋อ ครับผม
ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล
ครับ
อร่อย
โอ้
แซ่บหลาย
แซบหลายแม่บอกแซบหลายครับผมแม่บอกแซบหลายครับผม มีกำลังใจเพียบครับ1 2 3 4 5 6 8 10 90ประมาณ80-90 คน
ออกมาออกมา เริ่มกว่าบอกแล้วค่ะ
โอเคครับ โอ้วันนี้มีคนมากินข้าวต้มของแม่ประมาณ 7-80-90 คนครับ ตามที่เห็นในภาพเลยครับอ๋อ วันนี้วันรวมญาติครับอ๋อ ขอบคุณพ่อกับแม่เอ้ยแม่ด้วยครับวันนี้ที่มาทำข้าวต้มให้กินครับขอบคุณครับ
ทางคุณเนี้ยทางโต๊ะได้
ครับผมครับ โอ้นี้น่าจะอร่อยครับเพราะรวมญาติรวมญาติรวมญาติครับผม เดี๋ยวเรามา ต่อดูเชฟโบหน่อยครับเชฟโบทำอะไรกินครับอ๋อ เชฟโบได้ไฟเหลือง เชฟโบไฟเหลืองครับวันนี้ ทำเนื้อแล้วครับเชฟโบ
เนื้อหนอกรอแป๊บนึง
เนื้อหลอกรอแป๊บนึงครับอ๋อ โอเคครับ เนื้อหลอกรอแป๊บนึงครับ
กูบอกว่าหนากูว่าญาติมาก
ดูครับดูวิธี การที่จะย่างเนื้อครับเนื้อหน่อ
กูว่างาน
ที่มี
กูบอกว่าโอ้ยอยากมากเลยจะเป็นตรงนั้น
ไขมันแทรกกลางครับผม แล้วก็อบประมาณ 10-20 นาที เชฟโบทำให้กินครับวันนี้ เชฟโบเราไม่ธรรมดาครับ เชฟโบมาจากโรงงานครับวันนี้เอาหยุดงานให้เลย อันนี้ชมหน้าเชฟโบเชฟโบ แก้ก่อนไหมครับ
สักโบกสักโบก
เอาให้เชฟโบแก้ซักโบครับ ดูครับ วันนี้เรามาทำกินกับข้าวที่บ้านเชฟโบนะครับ เอาให้เชฟโบครับมีน้องอาสาเป็นกำลังใจให้แม่แอนเป็นกำลังใจให้เชฟโบด้วยครับวันนี้ โอ้ หนูอาสาชูส่งนิดนึงค่ะ เก่งมากค่ะ
3 นิ้ว
3 นิ้วเลยค่ะ
แถมแถมแถม
เก่งมากค่ะ
อีกสักนิ้วได้ไหม
ได้อยู่จ้ะ มันดีอยู่
ครับเชฟโบเรากำลังหาอุปกรณ์ทำอยู่ครับ
ร้อนแนวขูด
เอากรรไกรไปทำอะไรครับเชฟโบ เชฟโบทำอะไรครับ
ตัดขากุ้งครับ
ตัดขากุ้งทำอะไรครับผม
เราจะ อบ เพราะว่าขากุ้งมัน แดกไม่ได้ครับ
จะ ตัดเสร็จแล้วทำอะไรครับ
เราก็จะคลุกน้ำมันพืชแล้วก็เกลือนิดนึง น้ำมันพืชจะช่วยให้มันเหลือง
ครับผม
น่าอร่อยมากครับแล้วก็เกลือก็คือชูรสชาตินิดนึง
ใช่ครับ ครับแล้วทำอะไรต่อครับเชฟ
อบครับเพราะเราขี้เกียจย่าง ไอ้เหี้ยถ้าย่างไม่ได้แดกแน่ครับเมา
วันนี้คนรอกินเต็มเพียบเลยครับเชฟโบต้องอบใช่ไหมครับ
ได้ครับขากุ้งนี่จะให้ลูกกับหลานกินครับ ส่วนกุ้งนี่ขาขี้เหล้าแดกเองครับ
ได้ครับวันนี้เชฟโบจัดให้ครับ
เฮ้ยพอแล้ว
อ๋อเชฟโบนี่ยังไม่เคยออกรายการไหนมาก่อนครับออกรายการ NK ปอเป็นครั้งแรกครับเชฟโบ
ใช่ ไปที่อื่นเขาไล่แม่งกูหนีหมด
เป็นคนพี่ชายที่สนิทมากที่สุดในโลกครับผม ไม่มีใครเพื่อนที่ไหนก็คือต้องเชฟโบแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ เร็วๆดีมาหากูหมดครับ
อันนี้สายฮาครับสายฮาไม่ต้องเสียต่อไปถ้าใครเป็น FC สายโบ เชฟโบครับขอกำลังใจให้เชฟโบครับเชฟโบด้วยแล้ว FC
ว่ารถมันขวางทางเพิ่น
นั้นปอครับจะจัดให้ครับโอเค
ไปเอารถออก
วันนี้ขออนุญาตเชฟโบลาไปก่อนนะครับผมเรากินฝีมือเชฟโบเดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายทำให้ ดูครับเชฟโบจะทำอะไรให้เรากินนะครับผม จัดไปอย่าให้เสีย
เดี๋ยวรถ
โอเค ครับผมเชฟโบ
บาย
โอเคไปแล้วครับ